สวัสดีครับ ผมเอ็มจากช่อง ME Experience นะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา หลายๆ คนคงได้ทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า work from home นะครับ และแน่นอนว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทำงานก็จะมีโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยครับ บ่อยครั้งเราต้องทำงานเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราให้มากขึ้น วันนี้ผมจะมาแนะนำหน้าจอยี่ห้อ Dell รุ่น U สามสี่ สอง หนึ่ง ดับเบิลยู อี ที่มีหน้าจอใหญ่ถึง 34 นิ้ว และยังเป็นจอ Ultra Wide ด้วยนะครับ เราสามารถเปิดโปรแกรมเพื่อใช้งานไปพร้อมกันได้อย่างสะดวกสบาย เราไปดูกันเลยครับ เรามาแกะกล่องหน้าจอตัวนี้พร้อมกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีสายไฟ เอ ซี มีสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สาย DisplayPort สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ซี มาให้ด้วยครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เอาเสาเนี่ยมาสวมกับตัวแท่นจอแล้วก็หมุนตัวน็อตข้างล่างให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาตัวเสาเนี่ยมายึดล็อกกับตัวด้านหลังของหน้าจอ พอยึดเข้าที่แล้วเนี่ยเราก็ดึงตัวหน้าจอเนี่ยขึ้นมาจากกล่องได้เลยครับ เราสามารถปรับหน้าจอขึ้นลงได้ครับ แล้วก็เอียงไปทางซ้ายและทางขวาเนี่ยฝั่งละ สามสิบ องศา แล้วยังสามารถปรับเอียงหน้าจอขึ้นลงได้ด้วยครับ ผมก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอกับตัวขาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมจะเปรียบเทียบกับจอเก่าของผมเนี่ยซึ่งเป็นจอ Dell เหมือนกันนะขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ส่วนตัวเนี้ย สามสิบสี่ นิ้ว ซึ่งความต่างความกว้างเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ความสูงของตัวนี้จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วนจอตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สาม ปีนะครับ ซึ่งผมได้ติดตั้งกับตัวขาตั้ง ตัวมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาหน้าจอตัวนี้ครับมาติดตั้งกับตัวขาตั้งตัวนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการติดตั้งขาตั้งจอนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ผมได้ทำการถอดแขนยึดหน้าจอมอนิเตอร์ออกจากหน้าจอเก่าเพื่อที่จะมาติดตั้งบนหน้าจอใหม่ของเรานะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแขนหน้าจอมอนิเตอร์ตัวนี้ไปยึดกับตัวขาตั้งมอนิเตอร์ซึ่งผมติดตั้งไว้บนโต๊ะของผมเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขันน็อตเนี่ยให้แน่นมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อที่จะรับน้ำหนักของหน้าจอตัวใหม่ ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าหน้าจอตัวเก่าอยู่พอสมควรเลยครับ เมื่อเราติดตั้งหน้าจอกับฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลนะครับ ส่วนใครที่อยากเอาตัวหน้าจอเนี่ยมาติดตั้งกับตัว Monitor Arm นะครับ น้ำหนักตัวหน้าจออย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อตัว Monitor Arm เนี่ยให้เหมาะสมกับน้ำหนักของหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ ช่องเสียบสายด้านหลังนะครับ จะประกอบไปด้วยช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ port สอง ตำแหน่ง ช่อง Display Port ยู เอส บี ซี Upstream ช่องเสียบหูฟัง ยู เอส บี Upstream Port ยู เอส บี สามจุดสอง สาม ตำแหน่ง และช่องเสียบสายแลนครับ และทางด้านล่างนะครับ ทาง Dell ยังแยกช่อง ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี ซี มาอีกจุดหนึ่งเพื่อที่เราสามารถเสียบชาร์จสายต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ตรงนี้เราสามารถเอาสายชาร์จมือถือมาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยครับ หน้าจอตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับ เป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี และ panel ของหน้าจอจะเป็น panel ไอ พี เอส ซึ่งคุณสมบัติของหน้าจอ ไอ พี เอส จะมีความสดของสี แม้เราจะมองจากด้านข้างของจอครับ หน้าจอจะมีความโค้งอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ ครับ จอโค้งเนี่ยได้รับการออกแบบให้รองรับองศาการมองเห็นของเรานะครับ ทำให้ลดอาการล้าของดวงตาในขณะที่เราโฟกัสที่ภาพนะครับ และหน้าจอที่โค้งเนี่ยยังทำให้เราสามารถรับชมภาพที่กว้างขึ้นด้วยครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้หน้าจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วอยู่นะครับ และพอเปลี่ยนมาใช้หน้าจอ สามสิบสี่ นิ้ว และเป็นขนาด Ultra Wide ด้วยนะครับ ในการเปิดดูคอนเทนต์ เปิดเว็บเพจต่างๆนะครับ สามารถเปิดได้พร้อมกันอย่างสะดวกสบาย หน้าจอตัวเก่าเนี่ยเปิดหน้าจอเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าเมื่อเปิด สอง จอแล้วเนี่ย ผมมองว่าตัวหนังสือนะครับจะดูเล็กเกินไป ซึ่งไม่เหมาะกับการใช้งาน แต่พอเป็นหน้าจอตัวนี้นะครับ การเปิด สอง แท็บเนี่ย หรือเปิดหน้าต่างพร้อมกัน สอง อันเนี่ย สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเพ่งที่ตัวหนังสือที่มันเล็กลงเลยครับ โดยส่วนตัวนะครับ ในการใช้งานจริงเนี่ย การเปิด สอง หน้าจอพร้อมกันเนี่ยครับ ทำให้เราสามารถมองเห็นหน้าจอหรือว่าตัวหนังสือเนี่ยได้ชัดเจนมากที่สุดครับ ส่วนใครที่ต้องการที่จะเปิด สาม หน้าจอหรือ สาม แท็บพร้อมกันนะครับ ควรจะมองไปที่หน้าจอขนาดที่ใหญ่กว่านี้ก็คือหน้าจอ สามสิบแปด นิ้ว Ultra Wide ครับ อันนี้ผมลองเปิดสี่แถบให้ดูนะครับว่าความใหญ่ของหน้าต่างแล้วก็ฟอนต์เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ ในการดูหนังนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยสามารถแสดงสีได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีครับทำให้การดูหนังของเราเนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ และอีกจุดเด่นก็คือหน้าจอตัวนี้เป็นระบบ Flicker Free นะครับ ซึ่งหน้าจอจะไม่กระพริบนะครับทำให้ถนอมสายตาของเราด้วยครับ หน้าจอตัวนี้ยังมีลำโพงติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอ ห้า วัตต์นะครับ ซึ่งเพียงพอกับการใช้งานทั่วไปได้ครับ ข้อสังเกตจุดหนึ่งนะครับ คลิปส่วนใหญ่บน YouTube นะครับ จะเป็น aspect ratio อยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ เมื่อนำมาเปิดบนหน้าจอนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีแถบสีดำๆอยู่ด้านข้างแบบนี้ครับ ด้านหลังของหน้าจอนะครับ จะมีจอยสติ๊กอยู่นะครับ เราสามารถเอื้อมมือไปกดปุ่ม ตัวจอยสติ๊กตัวนี้สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา หรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อปรับค่าต่างๆของหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นค่า contrast นะครับ หรือค่าความสว่างต่างๆ ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มจอยสติ๊กตรงนี้ได้เลยครับ ในการเล่นเกมครับ หน้าจอตัวนี้อาจจะไม่ได้ผลิตมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าค่า refresh rate จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์เท่านั้นครับ ซึ่งหน้าจอ gaming ส่วนใหญ่เนี่ยจะมี refresh rate หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ขึ้นไปครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราต้องการเล่นเกมบนหน้าจอมอนิเตอร์ตัวนี้ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ หลังจากที่ได้ทดลองใช้จอนี้มาประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ก็รู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้มีความสว่างค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ ภาพเนี่ยคมชัด เพราะว่าหน้าจอตัวนี้เป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับ ในการรับชมภาพยนตร์หรือว่าดู YouTube ต่างๆนะครับ ก็เพิ่มอรรถรสในการรับชมได้มากทีเดียวครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการทำงานหรือว่าการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ หน้าจอตัวนี้สามารถเปิดได้ สอง หรือว่า สาม แท็บเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แท็บหนึ่งเราอาจจะเปิดเป็นดูหนังนะครับ หรือฟังเพลงเนี่ย ส่วนแท็บที่สองเราอาจจะเปิดเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับ ส่วนแท็บต่อไปเราอาจจะเปิดในการทำงานเปิดไฟล์ Excel หรือเปิด Word ในการใช้งานได้นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตจอตัวนี้ก็คือจะมี refresh rate แค่ หกสิบ นะครับ ซึ่งเป็น refresh rate ที่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าสามารถ ใช้ในการทำงานอะไรต่างๆได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ย จะมีราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่น Dell นะฮะ ยู สามสี่สองหนึ่ง ดับเบิลยู อี นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ ทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง ME Experience ด้วยนะครับ สวัสดีครับ